พี่ฝนมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ที่นี่วะเนี่ย
อ๋อ วันเนี้ยเหรอ ฉันมาทำผมนะวันนี้นัดกับพี่เอกว่าจะมาคอสเพลย์อ่ะ
เฮ้ยอันนี้
คอสเพลย์งั้นเหรอ ใช่แล้วจอร์จฉันมาคอสเพลย์ แล้วคอสเป็นอะไรอ่ะ ไหนก็ลองทายดูสิว่าฉันคอสเป็นอะไร
นั่นตัวอะไรนี่
<laughs> ได้แล้ว ไม่รู้ว่าพี่เอกมาหรือยังนะ จอร์จมองหาพี่เอกดิ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน <laughs> นี่ตัวอะไรนี่
อ่ะตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
นี่ไงพี่เอกไงจำไม่ได้เหรอ
พี่เอกเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเรานัดคอสเพลย์เป็นป๊อปปี้อ่ะ
ทอ นี่ไงก็นี่ไงในในเกม Poppy Playtime อ่ะ
แล้วพี่เอกเป็นตัวอะไรอ่ะ
เดาไม่ออกเลยเหรอ
เดาไม่ออกอ่ะ ดูหน้าทางเดาไม่ออกเดายาก
นี่ไงมีหูมีหูตัวสีฟ้าๆน่ะ
อ๋อ ฮักกี้อะเหรอ
ใช่แล้วพี่เอกก็ต้องเป็นฮักกี้อะดิ
แล้วพี่ฝนเป็นไรรู้เปล่าอ่ะ
ตัวอะไรก็ไม่รู้อะ
นี่ไงตัวสีชมพูอ่ะ
ตัวอะไรสีชมพูอะ
มัมมี่ขายาวไงคุณแม่ขายาวอ่ะ
โอ้
รู้เปล่าเนี่ยเห็นเปล่า
ขายาวตรงไหนขาสั้น
เนี่ยขายาวมากเลยเห็นไหม
<laughs> ขาสั้นเท่าเดิม
<laughs> จะบอกว่าเดี๋ยวจะชวนไปเล่นในเนี่ยด่านกระโดดอ่ะ
ดันกระโดดเหรอ
อ๋อด่านกระโดดคุณแม่ขายาว
โอ้ไปไงอะ
เออขี่อะไรไปดีอ่ะ ฮะ
ไม่รู้เอาแล้วแต่จะขี่อะไรไปอะ
ไม่รู้อ่ะ งั้นเดี๋ยวพี่ฝนเอาอันนี้ไปก็แล้วกันนะ จุกุยาน
เอา จู้จุกุยานมีนั่ง <laughs> ซ้อนท้ายไหม
ไม่มีอ่ะ ต่างคนต่างไปก็แล้วกัน มาเร็วๆเร็วๆเข้าเดี๋ยวด่านเขาปิด
โอ้ใจร้ายเอาจุก จุกุยานเลยเหรอ
อ้าวเอาจุกุยานไป
ไม่มีมีสกูตเตอร์สกูตเตอร์ไปแล้วกันนะ
อ่ะไปพร้อม มาเร็วๆไหวแม่
เอาไปเอาเหรองานนั่นแน แน่
ไหว
ว่าแต่ว่าทำไมคุณแม่ไม่มีฟัน
<laughs> คุณแม่ คุณแม่ฟันไม่ค่อยดี คุณแม่ฟันเหรอ
<laughs> โห อะไรเนี่ย
ก็ด่านกระโดดคุณแม่ขายาวไง
<laughs> เราจะกระโดดกันไหวโอ้โหยาวอ่ะ
โอ้ ไหวไหวอยู่แล้วง่ายๆสั้นๆนิดเดียวนิดเดียว
เฮ้ย เสียงอะไรข้างหน้าพี่ฝนปูนปูน
เสียงอะไรเหรอ
นี่ยังมีรถไฟด้วยอ่ะ
โอ้มีรถไฟเหรอโอ้ยนั่งได้นั่งได้ขี่ได้แฮะ
จริงเหรอ
เออเออลองมาดูดิโอ้ย้
เอ ย
โอ้ยไปดีกว่า
โอ้
<laughs> ทำไมตกเร็วจังเลย
ตกเลย เออเดินเดินออกไปนอกรางอันนี้อะไรอ่ะ
นี่ไงคุณแม่ขายาว
หน้าตาแปลกๆอย่างกับแมงมุมเลยอ่ะ
นี่คุณแม่ขายาวลองเล็กนี่นี่มาแล้วเออหุยตรงนี้มีมือด้วยอ่ะ
ว้าย โธ่ ไหนอ่ะ
มือยาวเฟื้อยเลยอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมือคุณแม่ขายาว
มือยาวเฟื้อยเลยเหรอ เดี๋ยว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 
ไปก่อนดีกว่าอ้าวเฮ้ยตก
นี่มือหรือหลอดกาแฟเนี่ยพี่ฝนอุ้ย
ตกเฉยอ๋อมันมีนี่มันมีช่องว่างหน่อยนึง
ตกเลยอ่ะ อืม
มองไม่เห็น ฮึบ
เอาแล้วนะตึ๊ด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 
ไปแล้วเราเอาจริงแล้วเอาจริง ปืบ
เฮ้ยมันมันเล็กไปอ่ะ
นี่มาเร็วมาเร็วพี่เอกเร็วตามมาตามมา
โอ้ ยเฮ้ยโห
โอ้ยทำไมตกเร็วจังเลยอ่ะมาเร็วตามมา
อ้าว ผ่านแล้วเฮ้ย
รีบขึ้นรีบขึ้น
รอ รอด้วย เดี๋ยวเอากันแต่แรกเลยเหรอ
รีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้น
แล้วจะกระโดดทำไม
รีบขึ้น รีบ
โห เกือบไป เกือบปุย
ไปดีกว่าพวกเราจอร์จเรารีบไปวันนี้เรารีบ
อันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้บโอ้โห
ยูจี
อุตส่าห์อุตส่าห์จะกระโดดนึกว่าแบบกระโดดไปได้เลยกระโดดไม่ได้แฮะ
อ๋อ มันคือคำว่าฮักกี้ใช่เปล่า
ใช่แล้วคือคำว่าฮักกี้
เย้
คุณแม่ขายาวของเราวันนี้นะดูสิหน้าตาสวยมากเลยอะ
มาเร็ว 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 มาเร็ว
โอ้ขายาวๆน่ะเงยหน้าขึ้นไปดูดิ
ไหนขายาวๆ นั่นขาเหรอเนี่ย
เออคุณแม่ขายาวเมื่อวานที่เราเก็บได้เป็นสายไฟเลยอะขาเป็นสายไฟ
นึกถึงถึงเกมไอ้นี่เลยนะ เกมที่เราเล่นมาก่อนอะอะไรนูดเดิลนูดเดิลน่ะ
อะไรเหรอ
ที่เป็นแขนขาเป็นก๋วยเตี๋ยวอะ
บะหมี่อะเหรอ อ๋อเกมบะหมี่อะเหรอ
เออย้วย
<laughs> ไม่ได้เข้าไปเล่นนาน
ย้วยทั้งตัว
มาแล้วมาแล้วเพื่อน
อืม มามามา มาแล้วเพื่อนรอเราเหรอ หรือว่าเพื่อนตายมา เพื่อน
เพื่อนเพื่อนบุยบุยไป
เออ นะ เพื่อนเพื่อนน่าจะตายมา เราก็ไม่ได้รอเราใช่ไหมล่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โห
อุ้ย อุ้ย
ตรงนี้มีมืออะ
เฮ้ย นี่มือ
โอ้มืออันเบลอเลยอะ
นี่ถุงมือทานอสเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้เป็นมือเกาะของไอ้นี่ไงเกมอะฮักกี้อะ
มือเกาะของผู้เล่นนั่นเอง
ถั่วต้มไปดีกว่า นี่โอ้กว่าจะไปถึง
มาแล้ว โหสีสันมันช่างฉูดฉาด อยากกระโดดพร้อมกันอีกงง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโหตรงนี้มันเป็นไอเนี้ยเหมือนสีใสลุงเลยอะ
อันนี้คือแบบขายของใช่ไหมขายของนั่นไงขายของ
อันนี้ต้อง ต้องยังไงอะ ห้ามโดนเหรอหรือไงอ๋อห้ามโดนอันนี้ห้ามโดนแดงๆพี่ฝนกระโดดไปเร็วๆหน่อยดิพี่เอกกระโดดไปแล้วเห็นเปล่า
ห้าม ห้ามโดนห้ามโดนสี นี่ pro pro player นี่
pro player เหรอนี่เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดู
นี่นี่กระโดด โดดทางนี้เลยนี่เอ้าโถ
นี่ นี่ นี่ไปก่อนดีกว่านี่เลยว้าวพี่ฝนเก่งสุดยอดเลยเห็นไหมฉันบอกแล้วจอฉันเก่งวู้
แม่ก็ทำไมทำงั้นน่ะ
เฮ้ย
โดดทำงั้นทำไมอ่ะ
ตรงนี้มีของเล่น
อืม
มีฮักกี้
เพจก็ต่อให้พี่ฝนไง ปุ๊กปิ๊ก
มีของเล่นฮักกี้โอ้
อ๋อนี่เป็นกล่องเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่น่ารักมากไปดีกว่า
ตอนเด็กๆพี่เอกอยากได้นะ
เพกต้องโดดไปที่แดงๆเออโดดไปที่แดงๆ
แดงๆอะไรไม่เชื่อ ไม่เชื่อหรอก เห็นโดดอันสีขาวบอกให้เรากระโดดอันสีแดง
เอาก็ให้โดดอันสีแดงอ่ะ
โดดอันสีแดงทำอะไรอ่ะ
อะก็บุยบุยไง
โดดไปทำเพื่อ
ไปดีกว่ารีบไปเสียงตอกแตกตอกแตกตลอดเวลา
เฮ้ย เหมือนจะหล่นนะทุกคน
ฮึบ นี่โอ้เฮ้ยเนี่ยโห
เนี่ย พี่ฝนต้องโดด
มือใหญ่มาก
โดดไปที่แดงๆนี่พี่ฝนโดดไปที่แดงๆ
มือใหญ่มาก
มือไหน
มือคุณแม่ขายาวมือใหญ่มาก
มือคุณแม่ขายาว ทำไมไม่โดดที่แดงๆมั้งอ่ะ
นี่ไงมือใหญ่มากเลยใหญ่กว่าเราอีก
โห ดูมือดิ เรากระโดดไปตรงมือเล่นได้ไหมอ่ะ
ลองดูดิ
อุ๊ย
โดดได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้พี่เอกโดดไปตรงที่แดงๆมา
เฮ้ยตรงนี้มันมีประตูให้เราเลือกป๊อปปี้ต้องเป็นสีฟ้า
จริงเหรอ พี่เอกว่าสีเขียวแน่เลย
นี่ไงใช่จริง สีชมพูนี่ได้จริงด้วยแล้วก็ไปสีเหลือง
เอา มันเกี่ยวกันเปล่าวะ
อ่าได้อะ เฮ้ยได้ได้เฉยเอาเลือกไปเรื่อยเลยเฮ้ยเอ้ยเอาว่าแล้วเชียว
แล้วก็สีฟ้าใช่ไหม แล้วก็สีม่วงเนี่ยเหรอ อุ้ยสีม่วงตายอ่ะ อะไรนะสีฟ้าสีชมพูฮะ
ไม่บอก เราไม่บอก
แล้วก็สีเหลืองฮะ
เราไปแล้ว
แล้วก็สีฟ้าจริงใช่ไหมขี้โกง
เราไปแล้ว เราถึงบันไดสายลุงแล้วไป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 แล้ว
พี่ฝนพี่ฝนขี้โกง ไม่ค่อยชอบบอกอะไร
ไปแล้ว
ทำไมบันไดชันจังเลยอ่ะ
เอามาแล้วเหรอ มาเร็วแท้ต้องรีบไป
โอ้ ไม่ทันหรอกนี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบไปอยู่ดีๆมันก็สะดุดเอาช่วงสุดท้ายเฉย
บันไดสะดุดได้แฮะ
เอ้ยบันไดสะดุดอันนี้อะไรอ่ะ
อุ้ย อุ้ยบันไดอันนี้สวยจังเลยเพิ่งเคยเห็นว่าด่านออบบี้มันมีแบบบันไดแบบให้เราเห็นเป็นลายๆด้วยนะ
บันไดทรงแปลกประหลาด
อุ้ยอันนี้ต้องกระโดดสับวาง
เฮ้ยเกือบไปแน่ทุกคนนี่มันทำไมมันเหมือนจะไม่ถึงอ่ะ
มันเหมือนมันไกลมันเหมือนมันไกลแต่มันก็ไม่ไกลอันนี้ต้องทำยังไง
เออ <laughs> ต้องเลือกสีไง
อัน อันนี้ต้องทำยังไง
เราก็ต้องมองไงเราต้องมอง
เราไม่เคยดูอะไรได้เลยอ่ะ
เราต้องมองไงเราต้องมองเราต้องมองไง
มองไง ไม่เคยดูอะไรได้เหมือนคนอื่นเขาเลย
มอง มองมองมองลองดูลองดู
นี่ไงล่วง
ลองดูลองดูอันสีเหลืองเป็นไงมั่งเนี่ยเอ้ยยืนได้อ่ะ
ไม่เคย ยืนได้เหรอ
เออทำไมยืนได้อะนี่ต้องแบบมองนี่ว่ะ
มองยังไง
มองลงไป มันมันก็มอง
มันก็เหมือนกันหมด
มองยังไงอ่ะเฮ้ยอันนี้มองแล้วมันหายอ่ะ
นี่ไงสีแดงได้ได้
นี่ไง ไหนสีแดง เนี่ยเหรอ
สีแดงอะนี่เออสีแดงแล้วไปสีเขียวดีกว่า
เออ ไปสีเขียว
นั่นไงล่วง
ล่วงเลยปะชอ อะไรมั่งอ่ะ
ล่วงอะดิ เหลืองไงแล้วก็แดง
แดงแล้วก็เหลืองไง
อืมแล้วก็น่าจะเป็นเหลืองนี่ไงเออเหลืองได้แฮะ
อ่าพี่เอก เอาทำไมพี่เอกมาสีแดงก็ได้
เออไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยทำไมเลือกได้สองอันเหรอ
ไปแล้ว
เฮ้ยเขาทำแปลกทีเนาะ
ไปแล้วโอ้โห
อุ้ยนี่มันมืออีกข้างหนึ่งพี่ฝน
โอ้มือธานอสเหรอมือป๊อปปี้มือผู้เล่น
ไม่ใช่ มือป๊อปปี้ มือผู้เล่น
ไปเร็ว
โอ้ยังยังเหลือข้างบนอีกเยอะแยะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ใช่เราต้องรีบไป
แต่ว่าพี่เอกว่าเราไปได้แน่นอนอุ้ยถึงด่านจะไกล
แต่ใจเราสู้
เออกำลังนึกอยู่เลยว่าจะต่ออะไรดี
ไปเร็วเข้าโอ้ยนิดเดียวไม่ไกลมากนักหรอก
นี่นี่โดดโดดอย่างนี้เลยครับทุกคนโดดอย่างนี้เลยไปแล้วเราวิ่งต่อ
นี่นี่เราไปดีกว่า เรารีบไปเรารีบไป
นี่ไปไม่คิดจะรอกันมั่งเลยเนี่ย
เรารีบไปไง นี่ checkpoint ละ
รีบไปรีบไป
ไปแล้ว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 เว้ยใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียว
พอเวลาพอเวลาเราแซงให้เรารอเฮ้ยโอ้โห
เอออันนี้ไปไม่ได้แฮะ
ยาวเลยอ่ะ
ฮึบ โอ้เราไปยาวเราไปยาวเราไปยาวอะไรอะไรโอ้อันนี้นี่นี่อันนี้อันนี้ต้องเอาหน้าไถ
ยาวยาวยาว ยาว ยาวยาวไปยาวไปยาวไปยาวยาวยาวเอาหน้าไถ่อะไร
อันนี้ต้องเอาหน้าไถ ยาวนี่ตีออมออมนี่มือโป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 
เอาหน้าไถ่อะไรเดินเฉยๆมันก็ไปได้แล้ว
นี่นี่นี่ เอาเหรอ
จะกระโดดทำไมอ่ะ
เอาเหรอ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ
นี่
้
นี่
มีแข่งกันแข่งกันใครไปถึงก่อนชนะ
แข่งกันอีกแล้ว
ถึงก่อนชนะคนไหนแพ้
พอพี่เอกนำพี่เอกนำก็ให้พี่เอกรอ
คนไหนแพ้เลี้ยงพิซซ่าด้วย
พิซซ่งพิซซ่า
นี่นี่
พิซซ่าอะไรพอสั่งทีไรพี่เอกก็จ่ายตังค์ทุกรอบ
อย่าไปบอกเขาดิ
อืม
ฮือ
เอาละไปละลุย
ไปแล้ว
ลุยนะทุกคนลุย
นี่ เออ
ลุย
เออเออเออ
อืมอืมอืมนี่เอ้ยตัวแตกแหลกสลาย
เออเออ เออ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 ไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดหน้าปากซอยก็ได้
ทำไมอ่ะ
นี่พิซซ่าเบื่อแล้วกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่า
แหมพิซซ่าเบื่อแล้ว
ไอ้เบื่อแล้ว
ฮึบมาแล้วทุกคนนี่อะไรเนี่ย
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
แล้วเขาตั้งไว้ทำไมเนี่ยไอ้แท่งๆเนี่ย
โอ๊ย นี่ต้องกระโดดไปทางไหนเนี่ย
กระโดดขึ้นไปบนสีเปล่า
ห้ามโดนนี่แน่เลย ไม่
จริงอ่ะ
นี่นี่เย้เฮ้ยอีกนิดเดียวเอง
แล้วพี่ พี่ฝนกระโดดทำไมอ่ะ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวอึดใจเดียวอึดใจเดียว
อีกอึดใจเดียวอีกอึดใจเดียวอีกอึดใจเดียวเอ้ย
มันตี ตีตามไม่ทันแน่นอน
เฮ้ยเอ้ยโอ้โห
ตามไม่ทันตามเราไม่ทันแน่นอนจอร์จพวกเราเก่ง
อืมตอนนี้
พี่หวานอย่าพลาดก็แล้วกัน
ตอนนี้คีย์บอร์ดพี่เอกอยากจะบอกว่ามันจะกระเด็นอยู่แล้วเนี่ยปุ่ม spacebar เนี่ย
ไปเร็ว อืมเออเออ
มาแล้วจ้า
ปุ๊กปิ๊กไม่พูดไม่จาเลยนะ
ฮะ
ปุ๊กปิ๊กอะ
ให้พูดอะขี้เกียจปุ๊กปิ๊กกลัวตกจากที่สูง
ตกจากที่สูงเหรอเบียกชอบทำตกบ่อยอะดิปุ๊กปิ๊กนายเป็นแมวนะ
ใช่ เราตกก็เราตีลังกาได้ไงแต่ว่าพี่เอกไม่ยอมตีกับเราอ่ะ
พี่เอกไม่ยอมตีกับเราพี่เอกตกไปแอกเลยใช่ป่ะปุ๊กปิ๊ก
เออตกลงไปเลยทันทีไงพี่เอกตกลงไปทันทีทันใด
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่มีอะไร ไม่มีอะไรพี่เอกไม่หันมาข้างหลังหน่อยเหรอ
อะไรอ่ะ หันมาไหมอ่ะ
ไม่มีอะไร
ทำไมหรอ
ไม่มีอะไรหรอก
พี่ฝนทำอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร
ตายไปเมื่อกี้ใช่ไหม
<laughs> ไม่มีอะไร
เฮ้ยทำไมตัวมันแตกอ่ะ
รีบไป เรารีบไปดีกว่า
ทำไมตัวมันแตกได้อ่ะ
ฮึบเอาแล้วไปแล้วเรารีบไป
เฮ้ย พี่ฝนพี่เอกแตกอ่ะตรงสีเขียวอ่ะ
เราต้องรีบไป
โหนี่ก็ไปไม่มีรอสักที
เห็นตอนแรกเห็นตอนแรกวิ่งไปก่อนเราตอนนี้เรานำตอนไหนเนี่ย
หรือว่าเราต้องยืนบนนี้อ้าวตกลงยืนบนไหนเนี่ย
เรา เรานำไปตอนไหน เฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย
ตกลงพี่เอกต้องยืนตรงไหนกันแน่เนี่ย
โอ้ แขนเฉียวหน่อยนึงก็ไม่ได้
ฮึบ ตึกตึก ตึกตึก
เราต้องรีบไป
ตึกตึกตึก
เพื่อก๋วยเตี๋ยวเป็ดหน้าปากซอย
เฮ้ยเกือบไป
ไอ้นี่ถึงแล้วถึงแล้วอยู่ไหนเนี่ย
นี่มาแล้วมาแล้วทุกคน
โอ้ยไกลไกลอยู่ว้าวว้าวว้าว
เอ้าทำไมมันหาย
ไปดีกว่า จอร์จพวกเราชนะแน่นอนวันนี้เราได้กินก๋วยเตี๋ยวเป็ดฟรี
ขนาดนั้นเลย
นี่สุดยอดเราถึงแล้วเย้
โกงตลอด
โกงอะไรก็กระโดดมาพร้อมกัน
โดดนะครับ <laughs> อยู่ดีๆก็นำไปเลย
โดดมาพร้อมกันตัวเองตกลงไปเฉย
เอ้ย ตัวแตก
เออเห็นเปล่า เร็วเข้าดิ
เอ้ยตัวแตกอีกแล้ว
เดี๋ยวเต้นคอยแถวเนี้ย
ไม่ได้ทาครีมเนี่ย
นี่แน่ ชนะแล้วเห็นเปล่าแป๊บเดียว
หงือ เดี๋ยวก่อนนะ
ไอ้เต้นคอยซะเลยนี่
อืม นี่มาแล้ว
มาเร็วเข้า
ฟ้าปับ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 ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว เย
ถึงแล้วเหรอนี่เราถึงแล้วเหรอ
้ถึงแล้ว โอเคพี่เอกเดี๋ยวไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเป็ดหน้าปากซอย
ฮะ ทำไมอ่ะ
เอาก็พี่หวนชนะไงพี่เอกก็เลี้ยงนี่
อะไรเนี่ยแล้วนี่คืออะไรเนี่ย ได้แล้วได้แบนเดดแล้วอ่ะ
ได้แล้วอะดิ
โห
เย้แพ้แพ้เขาแพ้เขาเว้ย
ไม่เห็นมีอะไรเลยพี่ฝน
นี่ไง มีตัวสีเขียวสีแดงนี่ไง
มีแต่เนี่ย โอ้ยมีแต่แบบใส่สีเข้าไปเงี้ย
นี่ไงโอ้ใส่ทุกสีเลยนี่แถกแถกเข้าไปนี่ไหมเอาหน้าไถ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 นี่
อ๋อนี่คือเปลี่ยนสีตัวแล้วเหรอ
ได้เปลี่ยนได้ นี่
แล้วนี่อะไรอ่ะโอ้นี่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 
เปลี่ยนเป็นหลายสีเลยโอ
นี่
้
ตึ๊ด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 
อย่างเท่ นี่อะไรเอาสีแดง
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด หมุนหมุนขึ้นอย่างเงี้ย
เอาสีแดง
ฟึบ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 มันคืออะไรอ่ะคือขนมชั้นใช่ไหม
ใช่ มันคือขนมชั้นที่เราสามารถแบบขึ้นมาสูงๆได้ไง
โอ้ เราเราไว้ให้เราไม่ตกลงไปตายอ่ะ
ตึ๊ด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 นี่อยู่ข้างบน
ไปไหนแล้วเนี่ย
ไปแล้ว
โอเคไปแล้วทุกคนฟิว
วู้